สวัสดีครับ พบกับผม Winอัลติสเกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ มาอัปเดตสต็อกกันนะครับ เรียกว่ารถ ALTIS เข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับ ที่นี่เพชรยนต์ศูนย์รวมรถ ALTIS มือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในย่านมินบุรี กรุงเทพฝั่งตะวันออกนี่เองนะครับ มี ALTIS ในสต็อกนะครับมากกว่า 80 คันนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉม Minor Change โฉม All New มีให้เลือกกันนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับสีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำ สีเทาดำ มีให้เลือกทุกรูปแบบเลยนะครับ อยากได้แบบไหนเข้ามาช้อปปิ้งกันนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับ เชิญทดลองขับได้เลยนะครับ พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษได้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันนิดนึงว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 399,000 บาทเป็นต้นไปเลยนะครับ ได้เป็นรถรุ่น CNG ก็มีนะครับ เป็นโฉม Minor Change ปี 18 นะครับ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปดูเลยแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่คันแรกตรงนี้เลยนะครับ ได้เป็นโฉม Minor Change นะครับ คันนี้สวยๆ นะครับ ได้เป็นปี 2018 ไมล์110,000เท่านั้นเองนะครับ ราคา 419,000 บาทนี่เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนประมาณ 7,300 เท่านั้นเอง อัลติสโฉมนี้นะครับ ถือว่าเป็นโฉมยอดนิยมนะครับ เป็นโฉมยอดนิยมมากๆเลย อะไหล่หาง่าย ไม่จุกจิกเลยนะครับ ใครอยากได้อัลติสเครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับ วิ่งแสนโล วิ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะบล็อกนี้วิ่งกันระดับล้านกิโล เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับในเรื่องคุณภาพ เพราะเราคัดพิเศษเกรด A ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ ตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดสูญหายทุกคันเลยนี่นะครับที่จอดเรียงรายกันสุดลูกหูลูกตานี่นะฮะ มั่นใจได้เลย 100%นะครับลูกค้าทั่วประเทศเข้ามาที่เพชรยนต์นะครับ เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพและการบริการนี่เลยนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับที่ขายดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้ความปลอดภัยและออปชั่นให้มาเยอะมากนะครับไล่เรียงตั้งแต่เนี่ยครับได้เป็นรุ่น push start มาให้เลยนะครับพวงมาลัย multi ปรับได้4ทิศทางนะครับแอร์ manual นะครับแต่ว่าเกียร์ได้เป็น Super CVT 7 Speed แบบออโต้ Traction Control ต่างๆ มีให้ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ Airbag 7 ใบ จัดไปเลยนะครับสวยครบจบคุ้ม ALTIS รุ่นนี้ขายดีมากๆนะครับถือว่าเป็นโฉมที่ยอดนิยมขายดีมากๆนะครับซ่อมง่ายอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกนี่เลยฮะอึดถึกทนสมรรถนะดีนะครับความปลอดภัย Airbag 7 ใบ ปกติจะมีอยู่ในรถตัวท็อปๆนะครับราคาหลักล้าน แต่คันนี้นะครับซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวนะครับ 400,000 กว่าบาท ผ่อน 7,000 ก็ได้ออปชันนี้ไปใช้ได้แล้วนะครับนี่ฮะไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโฉม Minor Change ของเรานะครับมีให้เลือกเนี่ยมากกว่า 7-80 คันมีเยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ข้อดีคืออะไรฮะหน้าฝนอย่างนี้เลอะยากนะครับเลอะยากมากๆเลยเนี่ยใครหาอยู่นะครับโฉม Minor Change มีให้เลือกกันนะฮะคันนี้นะครับราคา 429,000 ข้อดีคือเลขไมล์90,000 เท่านั้นเอง ใครอยากได้ไมล์น้อยมีให้นี่ฮะ 429 ผ่อนก็ประมาณ 7,500 เอาไปใช้กันนะครับคันนี้สวยๆ คุ้มๆนะครับอยากได้ไมล์เยอะไม่มีปัญหาอยากได้ไมล์น้อยมีให้จัดให้เลยนะครับหรือนี่อยากได้เป็นโฉม All New จัดให้เลยนะครับโฉม All New ตอนนี้เรามีทั้งสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงิน มีให้เลือกนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2019 ปลายปีนะครับได้เป็นโฉม All New ตัวนี้เลย ราคาเริ่มต้นก็ไล่ตั้งแต่ 479,000 บาทเป็นต้นไป ราคาดีมากๆนะครับ ราคาดีมากๆ ปกติโฉมเนี้ย 500,000 กว่าแน่นอนนะครับ ซื้อตอนนี้คุ้มค่ามากๆ ดียังไงครับโฉม All New นะครับโฉม All New เนี่ยเรียกว่า build up ใหม่หมด แต่เครื่องยนต์ต่างๆ เป็นบล็อกเดียวกันนะ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน 1.6G นะครับ 1.6 ลิตร 125 แรงม้านะครับ ความแรงแกร่งประหยัดนี่มีพร้อมเลย เพียงแต่ว่ารุ่นนี้นะครับดีไซน์ใหม่ นะครับ สวยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ LED daytime ต่างๆ มีครบเลยนะครับ ที่สำคัญกระจกได้เป็นแบบ acoustic glass แล้วก็ช่วงล่างหลังเป็นแบบ double wishbone นะฮะ ความนุ่มนวลนะครับ ความนุ่มนวลในการขับขี่ความปลอดภัยดีขึ้นมากๆนะครับ ข้อสังเกตนี่ฮะภายใน build up ใหม่หมด นะครับ ใครอยากได้ตัว All New มีให้เลยนะครับพวงมาลัย multi ปรับได้สี่ทิศทางพวงมาลัยคมมากนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าขับดีมากๆเลยแอร์ออโต้มีให้นะครับนี่ฮะภายในสวยๆ เบาะนะครับข้อสังเกตถ้าเป็นปี 19 เนี่ยเบาะเขาจะเป็นสี two-tone เป็นสีเบจตัดสลับกับสีเทาแบบนี้ ถ้าเป็นปี 20 เป็นต้นไปนะฮะเบาะจะเป็นสีดำ นะครับ traction control ต่างๆ มีให้ airbag 7 ใบ จัดให้เหมือนเดิมนะครับ ความปลอดภัยจัดเต็มเลย นี่ฮะคอนโซลสะอาดสะอาดสวยๆ กริบๆ ส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานนะครับร้อยละ 99 เลย เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คระยะเป๊ะตรวจสอบได้ทุกคัน นะครับ ตรวจสอบได้ทุกคันเลยนี่ฮะเบาะกว้างๆ สวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาด ใครอยากได้ ALTIS โฉม New คันนี้จัดไปเลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ ได้ปี คันนี้ได้เป็นปี 2019 ไมล์170,000เท่านั้นเองนะครับ ราคา 479,000 บาทนี่ โอ้โห นี่เลยฮะ เอาไปใช้กันเลยนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 8,500 เท่านั้นเอง นะครับ รายได้ 17,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนี่ฮะ เบอร์โทรตอนนี้โทรได้เลยนะครับ 064 696 6335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับ Win ALTIS ครับ คุณจะได้แต่ ALTIS เกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับ รับประกันคุณภาพเลย นี่เลยครับ ตัวอย่างนะครับ 3 คันก็น่าใช้แล้ว เรียงรายกันไปโอ้โหนี่ฮะสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ สีบรอนซ์เงิน มีให้เลือกไล่เรียงกันไปตั้งแต่ 399 นะครับ ตัว CNG ก็มีนะครับ ใครอยากได้เป็นสายประหยัดนะ สายประหยัดเป็นตัว CNG จัดให้นะครับ อย่างคันนี้นะครับ อย่างคันนี้ราคา 399 เช่นกันนะครับ ได้เป็นปี 2018 นี่ฮะสวยๆนะครับโฉมไม่ได้ change ราคาประหยัดแบบนี้จัดไปเลยนะครับ ไมล์140,000วิ่งไม่เยอะนะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะ เราตั้งราคานะครับตามเลขไมล์เรียกว่าตามความยุติธรรมสมเหตุสมผล ต้องว่าอย่างนี้ ลูกค้าบางท่านไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่ารถหน่วยงานประวัติศูนย์เขาเช็คระยะเป๊ะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ต่างๆนะครับมันจะฟิตสมบูรณ์ตลอด เพราะมีการเช็คตรวจเช็คระยะเป๊ะ 100%แบบนี้นะครับตรวจเช็คประวัติได้เลยนะครับไมล์140,000เท่านั้นเอง เนี่ยฮะเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 60 โล ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ แต่เราได้ราคาพิเศษนะครับ 399,000 บาท นี่ฮะผ่อน 7,000 ฟรีดาวน์ได้ เอาไปใช้กันครับ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ 399 คันนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะ ใครอยากได้ทักเข้ามาโทรเข้ามาเลยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างตอนนี้เนี่ยครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครบครันเหมือนเดิมนะครับ Push Start นะฮะ Airbag 7 ใบเกียร์ Super CVT นะครับ Traction Control มีให้ครบๆเลยนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางสะดวกสบายแบบนี้ Double USB Charger ให้ 2 จุดนี่ฮะดูแลง่ายนะครับ แล้วเบาะหนังจริงๆเบาะหนังสีเบจเนี่ยเลอะยากนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็กลัวกังวลนะครับ เอาเบาะหนังสีเบจไปจริง ๆ นะครับ เบาะตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ ทนทานนะครับ ทนทานต่อแรงเสียดสี แล้วก็เลอะยากด้วยทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ หรือใครอยากได้เป็นสีดำนี่นะครับโฉม All New สีดำมีให้ด้วย นะครับคันนี้ 499 นี่เอาไปใช้กันนะครับ สวยครบจบคุ้ม นะฮะไล่เรียงกันไปนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไร ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นรถที่เช็คระยะเป๊ะนะครับ ตรวจเช็คระยะเป๊ะๆเลยนะครับ10,000โลเข้าเช็คนะครับตามระยะเขาเลย 20,000 โล 30,000 โลเข้าเช็คตาม book service เลย ต้องว่ากันอย่างนี้นะครับ ตรวจเช็คได้ 100%ด้วยนะฮะสวยครบจบคุ้ม 2 นะครับ ซื้อได้ในราคาครึ่งหนึ่งจากราคาป้ายแดงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับโฉม minor change เนี่ยป้ายแดงออกห้างราคา 800,000 กว่า นะครับ 870,000 แต่วันนี้เราซื้อได้ในราคาเริ่มต้นที่ 399 เท่านั้นเอง นี่ฮะความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ แล้วถัดมานะครับก็คือความปลอดภัยความประหยัดฟังก์ชันต่างๆ ที่เราได้มา เป็นสเปครถระดับเกือบล้านนะครับออปชันอย่างตัว Airbag 7 ใบเนี่ยต้องเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถตัวท็อปๆนะครับถึงจะได้ไว้ แต่ 1.6G คันนี้มีให้ด้วย นี่นะฮะ ถึงได้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมแล้วก็ขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้เดินทางไกลหายห่วงเลย นี่แหละฮะ Altis นะครับขายดีมากๆ ถัดมาตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบสีเข้มๆหน่อยมีให้นี่ สีเทาดำใครอยากได้สีเทาดำมีให้นะครับ สีดำก็มีให้นะครับ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะครับ สีขาวมีรุ่น S Sport เข้ามาใหม่ด้วย นะครับ ราคาดีด้วยนะฮะ400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะนี่นะครับคันนี้นะครับได้เป็น 1.6G นะครับปี 18 ไมล์110,000เท่านั้นเองนะครับสีเทาดำหายากด้วยนะฮะ มีหนึ่งเดียวเลยนะครับเทาดำจะมีแค่หนึ่งเดียวนะครับจะสังเกตนะครับว่าทุกคันเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีสว่างๆนะครับสีเข้มๆเนี่ยจะมี 2 คันนี้นะครับสีดำกับสีเทาดำนี่อย่างคันนี้ 419,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 7,300 เอาไปใช้กันนี่ครับสวยครบจบคุ้มแบบนี้ นะครับรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับตรวจเช็คได้เลยไมล์101,000วิ่งน้อยด้วยนะครับวิ่งน้อยด้วยคันนี้นี่ฮะภายในสวยลงตัวเลยนะครับสวยๆเบาะตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดพวงมาลัย multifunction ปรับได้สี่ทิศทาง push start มีให้นะครับเกียร์ Super CVT Traction Control ต่างๆ มีให้ครบๆเลย Airbag 7 ใบเหมือนเดิม นะครับ headroom สะอาดสะอาด ทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับรถทุกคันเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วต้องเรียนอย่างนี้ รถทุกคันนะครับเราขายในราคาเรียกว่ามาตรฐานยุติธรรม ALTIS ที่เพชรยนต์นะครับไม่ได้ถูกที่สุดในตลาดนะฮะแต่คุณภาพของเราอยู่เบอร์ต้นๆเลย แล้วเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์ นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์หมายความว่าความนิยมของลูกค้าได้มาจากเรื่องจริงนี่นะครับรถสวยคุ้มทุกคันเลย นะครับเข้ามาทดลองขับได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยใครอยากได้ ALTIS สวยๆ คุ้มๆไว้ใช้นี่เลยนะครับชุดนี้เลยตอบโจทย์แน่นอน ที่เห็นจอดเรียงรายตรงนี้นะครับไม่เกิน 2 อาทิตย์หมดเกลี้ยง แล้วเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาทุกๆอาทิตย์เลยนะครับอาทิตย์ละ 2 ครั้งครั้งหนึ่งประมาณ 20 คัน นี่เลยครับขายดีแบบนี้นะครับห้ามพลาดเลย คันนี้เข้ามาใหม่นะครับทะเบียน 47 นี่ฮะทะเบียน 2 หลัก รถสีดำนะครับสวยมาก 1.6G นะครับคันนี้ 429,000 บาทนะครับไมล์80,000 โอ้โห นี่ไมล์80,000ครับ 429,000 บาท ใครหาอยู่นะครับ คุ้มค่ามาก ๆ เลย นี่ฮะสีดำนะครับ รถสีดำหายากด้วยนะครับ ไมล์น้อยอีกต่างหากนะครับ คันนี้ไมล์85,000เท่านั้นเองนี่ ผมให้ดูเลยนะครับ ไมล์85,000ชัดเจน นะครับ เบาะสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับพวงมาลัย multifunction ปรับได้4ทิศทางนะครับ เกียร์ Super CVT Push Start มีให้ด้วย นี่ฮะ เหมือนเดิมเลย โอ้โห คันนี้นะครับ ไมล์80,000ครับ ด่วนเลยนะครับ คันนี้ 429,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้ ผ่อน 7,300 เอาไปใช้กัน นี่เลยครับ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ ต่างจังหวัดสบายใจได้นะฮะ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ ต้องซื้อรถกับ Win ALTIS เท่านั้นนะครับ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เลย อยากได้แบบไหนนะครับ สีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน มีให้นะครับ ตัวโฉม Minor Change โฉม All New มีให้นะครับ อยากได้ไปไหนเบอร์โทรด้านล่าง โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ อยากได้เลขไมล์น้อย เลขไมล์เยอะ ราคาประหยัดนะครับ หรือราคาสมเหตุสมผลมีให้เลือกทุกรูปแบบเลย เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ท่านไหนสนใจทักมาตอนนี้เลย โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับ ALTIS สวย ๆ คันถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะสเปคให้ดูทีละคันไปนะครับ น่าสนใจแค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ Win ALTIS ไปแล้วครับ สวัสดีครับ